ค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเป็นคลิปทำความสะอาดนะคะแล้วก็เก็บนะคะสระว่ายน้ำค่ะคือหมดหน้าร้อนแล้วนะคะ ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงแล้วค่ะแล้วก็เตรียมทำความสะอาดนะคะเก็บสระว่ายน้ำค่ะเดี๋ยวมาชมกันนะคะว่าเราทำยังไงกันนะคะ วันนี้นะคะทำความสะอาด สระน้ำนะคะแล้วก็ปล่อยน้ำออกแล้วค่ะเพราะว่า เริ่มหมดหน้าร้อนแล้วนะคะระบายน้ำทิ้งแล้วค่ะแล้วก็เดี๋ยวก็ทำความสะอาดแล้วก็พับเก็บใส่กล่องนะคะ บ๊ายบายค่ะลาก่อนหน้าร้อนนะคะอากาศ เดือนกันยาสิ้นเดือนกันยาก็จะเริ่มหนาวแล้วค่ะหนาวยาวแล้ว หมดหน้าร้อนแล้ว ปล่อยน้ำทิ้งก็ไม่บอกเราเลย คุณสามีนะคะเขาทำของเขาคนเดียวค่ะทำความสะอาดปล่อยน้ำทิ้ง เตรียมทำความสะอาดแล้ว ใบไม้ก็เริ่มเหลืองละ นี่นะคะคุณพ่อบ้านนะคะทำความสะอาดอยู่ค่ะ เครื่องกรองน้ำ สนุกไหม
Nein.
ไหนเหนื่อยไหม
Ja.
อารมณ์ไม่ดี โมโหลูก โอเค เรียบร้อยค่ะสระว่ายน้ำ หมดแล้วหน้าร้อน หมดแล้วหน้าร้อน คนทำงาน คนงาน The Bauermann ทำงานต่อ ตอนใส่ง่ายง่าย ตอนนี้คือแกะถอดยากเพราะว่ามันติด พลาสติกมันติดกับเหล็ก
Nächstes Mal brauchen wir Magnesium. Pulver.
เฟอร์นิเครปเหรอ ปล่อยให้คุณพ่อบ้านทำงานคนเดียวค่ะเดี๋ยวฮีจะเครียดละ ตอนนี้เหล็กข้างในออกหมดแล้ว ก็เหลือแต่เทน้ำออก ก้นบ่อ แล้วก็ทำความสะอาด
Ich brauche Noah. Noah!
โอ้สบายจริงๆเลยนะพ่อคุณ ฮะ หนู สบายเลยเหรอ วันนี้
Noch bisschen Hilfe und wenn du Sportler bist,
Ja.
ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เก็บสระว่ายน้ำค่ะ ใช้เวลา2 วันค่ะ happy ไหม happy ไหมเสร็จแล้ว ไม่ happy
Traurig.
ทำไมอะ Summer ไปแล้ว
Sommer fertig.
Summer ไปแล้วหน้าร้อนไปแล้วโอเคฉลอง
Zum Wohl, Schatzi.
โอ้
Hm.
<laughs> ไม่ถึง โอเคค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบาย